เนื่องในมหามงคลที่พระองค์นั้นทรงมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา หก รอบ พระนามของพระองค์คือวชิระ หมายถึงเพชร ไม่มีอะไรที่เพชรไม่สามารถตัดได้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมณี ไม่ว่าจะเป็นศิลา เพชรสามารถตัดได้ทั้งหมด วชิระอุปมาเหมือนกับ ปัญญาของเราท่านทั้งหลาย ผู้ใดก็ตามที่มีปัญญา ฝึกฝนอบรมบ่มเพาะพัฒนาปัญญา ผู้นั้นก็จะสามารถจัดการกับปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย จัดการกับกิเลสทั้งหลาย ที่เข้ามายั่วยวนท้าทายจิตใจของเรา ปัดกวาดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามในจิตใจ ให้มีความสว่างไสว และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งพระองค์นั้นมุ่งเน้นให้ประชาชนคนไทย ใช้ปัญญาในการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขสืบไป ในวโรกาสที่เป็นมงคลนี้ ในนามของคณะสงฆ์วัดใหม่เยแป้น และพุทธศาสนิกชนทั้งมวล ขอน้อมถวายพระพร ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอถวายพระพร